สวัสดีค่ะหนูชื่อหญิงดาวลินค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวรรณาพุทธมนต์
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง Nina Changreue ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสิทธินันท์ลีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสริยันสายนึกครับ
วันนี้เราจะมาทำแหนมกันนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ
ประมาณ2
อันนี้นะคะเราจะใช้กระเทียมหมดถุงประมาณนี้เลยนะคะ เราก็ใช้ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาตำกันนะคะ
แล้วก็กดถ่ายอีก
นี่นะคะก็มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีกระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ก็เกลือ แล้วก็ชูรสแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็จะมีเอ็นไก่กับไก่บดนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำวิธีการหมักนะคะ เราก็จะใส่ไก่บดไปนะคะ แล้วก็ใส่เป็นกระเทียมนะคะ ใส่หมดเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน ต่อไปนะคะ เราจะใส่เกลือประมาณนี้นะคะ
ตามใจหมดเลยนะ
แล้วก็ใส่น้ำตาลหมดเลยนะคะ ต่อไปใส่ชูรสลงไปด้วยเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่เป็นข้าวเหนียวต่อ ข้าวเหนียวนี้ช่วยทำให้ไก่ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้แหนมที่เราเตรียมไว้นะคะ มาใส่ไว้ในถุงนะคะ
หลังจากที่เราทำแหนมเสร็จทั้งสองรูปแบบ เราก็จะตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องสัก 2-3 วัน จนกว่าจะเปรี้ยวหรือได้ที่แล้ว และหลังจากนั้นเราก็จะเอาเข้าตู้เย็น จนกว่าจะได้ที่ และเราก็จะนำไปเสิร์ฟครูกันครับ
One eternity later.
นี่ก็จะมาชิมแหนมกันนะคะ นี่ก็ผ่านไป1อาทิตย์แล้ว ชิมกันก่อนนะคะ โอ้ย
จบเลย
เนาะกินเลยอร่อยมากค่ะทุกคน มาค่ะปลาเหนียวชอบกันอีกเอาอันนี้ดีกว่า
ลองเข้าห้องน้ำ
เอากิน อ๋อกินนะ อืม
มึงก่อไฟเป็นไหม
เอามากดชาร์จเลย
รสชาติมันจะก็ แหนม มันก็คือแหนมค่ะทุกคน
มึงปล่อยมันอะไร
ไอ้ได้
แล้ว